ผมแดงแชงคูดชายที่เหมือนกับกุมทั้งโลกไว้ที่มือของตนเองเพราะการเคลื่อนไหวของเขาแต่ละครั้งนั้นล้วนแล้วแต่ทำให้โลกวันพีซนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ตามหัวคลิปเลยนะครับเรานั้นจะมาพูดถึงนะครับชายผมแดงๆผู้ที่ชอบคีบอีแตะเสเหลือเกินนะครับอย่างผมแดงแชงคูดซึ่งแชงนั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เป็นตัวพลิกโลกวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีหลายเหตุการณ์มากๆเลยที่เขานั้นนะครับเปรียบเสมือนคนมองอนาคตได้นะครับเพราะว่าสามารถเปลี่ยนแปลงโลกวันพีชไปได้ตลอดกาลเลยเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าหากเรานั้นลองมาไล่เรียงดูดีๆแล้วนะครับผมแดงแชงคูดนะครับก็คือพี่แกนั้นก็มักจะเป็นตัวเปลี่ยนนะครับหรือว่ากำหนดสถานการณ์ของโลกวันพีชจนทำให้นะครับปัจจุบันนี้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่มันวุ่นวายสุดๆนั้นนะครับหลายๆส่วนเลยก็มีต้นเหตุนะครับมาจากผมแดงแชงคูดนี่แหละจึงทำให้นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นเหตุการณ์สำคัญมากๆที่ทำให้เปลี่ยนแปลงโลกวันพีชไปตลอดกาลเลยนะครับด้วยน้ำมือหรือฝีมือนะครับของผมแดงแชงคูดแต่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับหากกดแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีเหตุการณ์ไหนที่สำคัญกันบ้างก็สำหรับตัวละครอย่างผมแดงแชงคูดนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่ถูกอาจารย์โอดานั้นปูมาอย่างหวานเจี๊ยบตั้งแต่เริ่มต้นเลยเลยครับว่าตัวละครตัวนี้นั้นนะครับโคตรโคตรสำคัญเลยในเรื่องวันพีชเพราะการที่พระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่นั้นนะครับได้กินสุดยอดพลังผลปีศาจที่เรามารู้ภายหลังนะครับอย่างไอผลนิกะเลยเนี่ยก็มีต้นเหตุนะครับมาจากกลุ่มผมแดงนะครับที่มันดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแต่บางทีจะมองไม่บังเอิญก็ได้นะครับเพราะว่าผลปีศาจนิกะนะครับที่แชงนั้นอุตส่าห์นะครับไปขโมยมานะครับจากฝั่งรัฐบาลโลกแต่ดันนะครับเก็บไม่ดีนะครับให้เด็กกระโหลงปงปงนะครับอย่างลูฟี่นั้นสามารถนะครับเอาไปกินได้จนทำให้นะครับก็คือเป็นจุดเปลี่ยนแรกที่สำคัญในเรื่องวันพีชเลยนะเพราะว่าผลปีศาจนิกะที่ลูฟี่นั้นได้ทำการกลืนกินเข้าไปนับได้ว่าเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นอยากจะได้สุดๆเลยต้องการมากๆเลยนะครับตามพลังผลปีศาจนี้มานะครับนับช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาอีกทั้งจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับที่แชงคูดนั้นเรียกได้ว่าเปลี่ยนโลกวันพีชไปเลยนะครับเพราะว่าแชงนั้นไปช่วยเหลือลูฟี่จากการที่ลูฟี่นั้นกำลังจะถูกปลาแดกนะครับและเขานั้นยอมเสียแขนของตนเองไปนะครับเพื่อปกป้องและให้ลูฟี่นั้นสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญและเป็นแรงบันดาลใจของลูฟี่ในการที่เขานั้นจะเป็นราชาโจรสลัดโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งน่านน้ำทะเลซึ่งแน่นอนนะครับจุดเปลี่ยนจุดนั้นทำให้เราเห็นปัจจุบันนี้ลูฟี่นั้นก็เข้าใกล้นะครับการเป็นราชาโจรสลัดเข้าไปทุกทีแล้วหลังจากเพิ่งได้รับตำแหน่งนะครับในการเป็น4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซเนี่ยมันเป็นจุดแรกจุดสำคัญเลยที่เราได้เห็นแล้วครับว่าแชงนั้นมีความสำคัญสุดๆเลยนะครับที่เปลี่ยนแปลงโลกวันพีซแต่จริงๆเลยนะถ้าพูดถึงเรื่องนะครับการที่ลูฟี่นั้นได้เป็น4จักรพรรดิการที่บากี้นั้นได้เป็น4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซเนี่ยแชงก็นับได้ว่านะครับเป็นคนที่มีเครดิตสูงเลยนะที่ทำให้บากี้นั้นสามารถก้าวขึ้นในเป็นจักรพรรดิได้ อย่างแรกเลยนะครับหากย้อนกลับไปดูดีๆนะครับผู้ที่ทำให้บากี้นั้นได้รับผลปีศาจนะครับอย่างผลบาระบาระนะครับผลแยกส่วนนั้นก็เป็นทางด้านของแชงค์นี่แหละครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจเลยนะเพราะนะครับอย่างนักดาบเก่งๆเนี่ยอย่างจูราคิวมีฮอคนะครับที่โคตรจะเก่งแล้วก็แกร่งมากๆเลยยังไม่สามารถฟันร่างนะครับของบากี้ได้นะครับด้วยพลังผลแยกส่วนอย่างผลบาระบาระนะครับซึ่งเผลอๆเนี่ยไอ้ผลบาระบาระนี้นะครับจะเป็นส่วนที่สำคัญด้วยนะที่ทำให้บากี้นั้นได้ก้าวขึ้นในเป็น4จักรพรรดิด้วยความเทพ OP นะครับของพลังผลปีศาจนี้อีกทั้งนะครับแชงค์ยังเป็นคนให้เครดิตนะครับหรือว่าทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยบากี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเป็นอดีตนะครับคือเด็กฝึกหัดของเรือราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์และยังเป็นเพื่อนนะครับกับจักรพรรดิผมแดงแชงคุดและไม่ได้หวั่นเกรงจักรพรรดิแชงคุดเลยแม้แต่น้อยนิดในมหาสงครามมารีนฟอร์ดจนในท้ายที่สุดนะครับบากี้ก็ขึ้นมาเป็น7เทพโจรสลัดและก้าวขึ้นมาเป็น4จักรพรรดิได้ในที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับว่าแชงค์เนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นกับลูฟี่หรือว่านะครับทางด้านของบากี้นะครับให้ทั้งสองคนนี้สามารถก้าวขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดณปัจจุบันนี้นะครับของโจรสลัดได้นะครับก็คือเป็น4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าแชงค์นั้นนะครับเป็นคนที่เปลี่ยนโลกของจริงเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงนะครับยุคสมัยที่มันแบบแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้แชงค์นั้นเป็นตัวเปลี่ยนผ่านเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำให้บุคคลอื่นนั้นก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่นะครับในวงการโจรสลัดในเรื่องวันพีซและอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะครับอันนี้ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะที่ทำให้หลายต่อหลายคนนั้นรอดชีวิตนะครับและทำให้โลกวันพีซนั้นไม่ได้ตกอยู่ฝั่งขั้วอำนาจนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกก็คงจะหนีไม่พ้นกับเหตุการณ์มารีนฟอร์ดนะครับที่แชงค์นั้นขี้ไปแตะมานะครับที่มาสงครามครั้งนั้นเพราะหากแชงค์นั้นนะครับไม่ไปหยุดไคโดตอนแรกเลยนะครับหากไม่ไปหยุดไคโดที่จะมาตลบหลังหนวดขาวนะครับผมว่าเละแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของหนวดขาวเองหรือฝั่งรัฐบาลโลกก็คงจะเละนะครับเพราะว่ามีตาอยู่อย่างไคโดนั้นนะครับมากินรวบทีหลังนะครับแชงค์นั้นไปหยุดไคโดเอาไว้จึงทำให้นะครับสงครามนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยสิ้นเชิงเลยหรือหากแชงค์นั้นนะครับไม่มาหยุดมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับก็คงมีคนตายแน่นอนนะครับมากกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโคบี้ที่เปรี้ยวส้นเท้านะครับที่จะไปหยุดความบ้าคลั่งนะครับของอาคาอินุนะครับคือแน่นอนนะครับโคบี้ในตอนนั้นหากโดนอาคาอินุต่อยนะครับเละเป็นโจ๊กแน่ๆนะครับแต่ก็ได้เปลกขี่ม้าขาวมาตอนท้ายอย่างแชงค์นั้นได้มาช่วยเหลือเอาไว้นะครับจึงทำให้มันก็เปลี่ยนไปนะซึ่งแน่นอนนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างอนาคตใหม่ให้กับโคบี้เพราะโคบี้ก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่หลายคนนั้นนะครับก็ไม่ใช่แค่ผมหรอกก็เก็งมาแล้วแหละว่าตัวละครตัวนี้อนาคตนั้นนะครับเป็นพลเรือเอกหรือจอมพลเรือของกองทัพเรือแน่นอนอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของฝั่งรัฐบาลโลกในอนาคตก็ได้นะครับก็คืออาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้นะครับทหารเรือนั้นจะเป็นฝ่ายคนดีกับเขาบ้างนะครับปัจจุบันในแอบร้ายเสียเหลือเกินซึ่งแน่นอนนะครับอย่างในมหาสงครามมารินฟอร์ดนั้นนะครับการมาของแชงค์ทำให้ช่วยเหลือคนได้เยอะนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหนวดขาวอย่างมัลโก้นั้นก็สามารถรอดไปได้ หรือแม้กระทั่งนะครับลูฟี่หมวกฟางนะครับหากไม่ได้แชงค์ช่วยเหลือในตอนนั้นก็รอดยากนะครับถูกตามจับแน่นอนนะครับมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลย ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าแชงค์นั้นมันเหมือนกับคนที่กุมโลกใบนี้ไว้อยู่นะครับการเคลื่อนไหวของเขาหนึ่งครั้ง ก็จะทำให้นะครับโลกวันพีชนั้นเปลี่ยนไปนะครับด้วยจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่ของพี่แกนะครับแต่อย่างที่บอกแหละครับว่าเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าการมีอยู่ของแชงค์นั้นนะครับเปรียบเสมือนชายที่มองเห็นอนาคตเลยเพราะพี่แกนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกวันพีชไปได้ตลอดกาลเลยนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเปลี่ยนไปเนาะลูฟี่หรือใครก็แล้วแต่ที่รอดชีวิตมาได้นะครับในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นหอกข้างแคร่นะครับของฝั่งรัฐบาลโลกที่ทำให้รัฐบาลโลกนั้นต้องปวดหัวจนถึงทุกวันนี้ และแน่นอนนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่รอออกดอกออกผลนะครับหรือรอปรากฏขึ้นนะครับว่าการที่แชงนั้นไปปรากฏตัวที่มารีจัวนั้นมันมีอะไรนะครับเขาทำอะไรเขาพูดอะไรกับห้าผู้เฒ่า เพราะการพูดคุยของเขานั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับว่าบากี้นั้นอาจจะได้เป็นจักรพรรดิเพราะอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งการไปของแชงนั้นแต่ละครั้งนะครับเช่นการขยับตัวของเขาแต่ละครั้งนั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญนะครับที่เปลี่ยนแปลงโลกวันพีชได้ทั้งหมดเลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับของผมแดงแชงคูดชายนะครับที่เคยเป็นอดีตนะครับเพียงแค่เด็กฝึกหัดของเรือราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์จนปัจจุบันนะครับก้าวมาเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับและก็เป็นตัวเต็งที่สำคัญด้วยนะว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับในเหล่าบรรดาจักรพรรดิด้วยความสามารถอะไรต่างๆที่เขามีนะครับจึงทำให้นะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกันนะครับตัวละครอย่างแชงนั้นจะได้รับความนิยมสูงนะครับและเป็นตัวละครที่หลายคนคาดไว้เลยแหละครับว่าน่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในเรื่องวันพีชที่ทำให้โลกวันพีชนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนะครับเพราะเขาคนนี้คือชายที่กุมโลกนะครับกุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในน้ำมือของตนเองทั้งหมดแล้ว แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าเป็นความบังเอิญของแชงค์หรือเปล่านะครับที่สามารถช่วยเหลือหรือว่าเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกวันพีชได้ หรือเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจนะครับและเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลย อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ